กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับกับเกม Samurai Master นะครับ วันนี้มีระบบใหม่มานั่นคือ เจ้าแห่งเหมืองทองนะครับ นี่เลย มันจะมีทั้งหมดอยู่มัน ยี่สิบเจ็ด ชั้น แล้วกดมาที่ค้นหาเหมือง มันจะมีอยู่มันห้าระดับ คือมีสีเขียว น่าจะแบบว่าต่ำสุด สีน้ำเงินขึ้นมาหน่อย สีม่วงกลางๆ แล้วก็สีแดง สีส้ม สีส้มก็คล้ายๆแบบองค์เมียวนะครับ หรือตัว ขุนพลนั่นแหละ คือแบบมีห้าระดับเหมือนกันนะ สีแดงน่าจะดีสุด แต่สีแดงตอนนี้เต็มแล้ว เราสามารถกดเข้ามาดูในเหมืองได้เลยนะครับ เต็มแล้ว ดูดิ สีแดง มีแต่คนที่พลังลบเยอะๆเลย ส่วนมาก ไอ้เหมืองสีแดงนี่ก็ top top ห้าหรือ top สิบ ส่วนมากที่จะได้ครองนะ ผมน่าจะตีได้แค่เหมืองสีส้ม ผมเล็งไว้แหละ เล็งไว้ที่ช่องที่หก นี่ ไม่มีคนดิ นี่เลยเหมืองนี่ผมจะตีคือเหมืองอันนี้นะจ๊ะ อย่ามาตีผมนะ ระยะ แล้วระยะเวลานับถอยหลังปิดเหมืองอยู่มันอีกสี่วันนะครับ กฎกติกาสามารถเข้ามาอ่านกันได้เลยนะครับ ปล้นเหมืองทองของรางวัลอะไรก็เนี่ยทองรางวัล แล้วก็ บอร์ดอันดับก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ รายงานไม่ยังไม่มีแล้วก็มีร้านค้าอัญมณี ก็มีพวกอัญมณี หมวกเกราะเข็มขัดอาวุธน่าจะให้เอาไว้ใส่หรือเอาไว้ทำอะไรเนี่ยว่าผมยังไม่มีเลยยังไม่รู้ว่ามันให้เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวรอมีตัวชิ้นส่วนแร่ที่ขุดได้ก่อนเดี๋ยวจะลองมาซื้อดูนะครับ ไปผมจะมาอยู่ที่ช่องที่หกนะ แล้วก็มีตัว ยึดครองของกิลด์ด้วยนะว่าให้อยู่วันไหน เขาจะบอกว่าด่านด่านที่สามด่านที่ห้าด่านที่หก จำนวนคนขุดเหมืองหนึ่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 งอะไรประมาณนี้นะครับ ยึดครองกิลด์ก็ลองลอง ดูได้ ผมจะเอาอันนี้ พอกดเข้ามาปุ๊บมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ไอ้สามช่อง คือมีสี ส้ม สีม่วง สีน้ำเงิน สีส้มมีตีแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ตีอยู่ตีอยู่กิลด์เดียวกันผมจะไม่ตีนะครับ มันจะบอกอะว่ากิลด์เราอยู่อันดับมีอยู่ที่ไหนมั่งอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ห้านะ ที่ห้ามีกิลด์เราเดี๋ยวผมหาก่อน นี่คนนี้ไม่ใช่ นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้กิวผมกิวเดียวกัน ผมก็จะไม่ตีเขานะ ถ้ากิวอื่นผมก็จะตี เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมรวมเซิร์ฟไง แล้วก็อีกอันนึงด่านที่สาม อันสามที่สามด่านที่สามอยู่ไหนวะ นี่ คนนี้กิวเดียวกัน เราจะลงด่านไหนดีวะด่านที่หก ด่านที่หกมันมีคนตีหมดแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ใช่กิวเดียวกัน อันนี้คนละกิว เราจะเพิ่งไปตีเขาเลยดีกว่า เราหาช่องที่มันว่างๆดีกว่า ถ้าลงมาอันดับเจ็ดอ่ะ อ๋อ เจ็ดก็เป็นเหมืองสีม่วงละ ที่สี่ ที่สี่มีว่างหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เบิ้ล เบิ้ลสอง ห้า ห้าน่าจะไม่มีว่างแล้วแหละ น่าจะเต็ม โอเค ผมจะลงห้องที่สี่แล้ว เพราะช่องที่หกยิวผมมีคนอยู่แล้วนะ เอาอะไรดีวะ เอา เอาอยู่ฝั่งซ้ายดีกว่า ขออยู่อันบนเลยนะ เหมืองแร่ แล้วกดตรงเครื่องหมายบวกปึ๊บ แล้วตัวละครเราก็จะลงมาอยู่นั้น แล้วก็จะมีบอกว่าแหล่งผลิตแร่นี่อยู่ข้างล่าง สี่สิบ ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงน่าจะได้แค่สี่สิบอัน ไม่ใช่สี่สิบชั่วโมงขออภัยด้วยครับ ระยะเวลาเหมือนก็น่าจะคล้ายพวกวิญญาณผีนะภายหลังนี่ก็เหลืออีกประมาณ แปดชั่วโมงหมด พอหมดจบผมก็ต้องมาขุดใหม่อะไรน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คงแบบคล้ายๆเนี่ยวิญญาณ เดี๋ยวผมจะลองเนี่ยกำจัดปีศาจหรือวิญญาณผีเนี่ยเหมือนกัน แต่อันนั้นอันนี้มันได้ผลึกผลึกผีเอาไปอัปเกรดอะไรพวกนี้ไง โหเต็มว่ะ เต็มแล้วก็ตีผีน้อยไปแล้วกัน ผมจะพยายามไม่ค่อยตีคนอื่นไง ร้านค้าอัญมณี ถ้าใครรู้เกี่ยวกับระบบนี้แน่นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ หรือถ้าใครมีพวกอัญมณีพวกนี้แล้วอ่ะ คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่า แล้วก็ตัวเทพธิดา ผมเก็บได้สี่สิบชิ้นส่วนแล้วนะ นี่สำหรับอาฉวนนี่อาฉวน นี่มีสี่สิบละ ได้มาจากไอตัวที่มันรับแต้มที่เราลง ไอลงดันอะไหนว่าหอหอต้าหมิง รถม้า เนี่ยที่เราลงอันเนี้ย อธิบายยังไงเผื่อคนไม่ไม่เข้าใจ เนี่ย ค่าผูกมัดเนี่ย ถ้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อไหร่ เราจะได้อีกยี่สิบชิ้นส่วน มันก็จะจะอยู่ประมาณเนี้ย ของอาฉวนผมเต็มแล้วไง ผมเลยได้มาอีกยี่สิบชิ้นส่วน ไอ้พวกนี้ก็ใกล้ละ มีหนึ่งร้อยห้า แปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวเทพธิดามาใหม่หนึ่งตัว นี่เลย นี่เลย คือตัวนี้ อาเกจิ เป็นธาตุลมนะครับ เป็นสีแดงด้วยนะ ไอ้พวกนี้มันยังเป็นแค่สีส้มหรือสีทองนั่นเอง อันนี้เป็นสีแดงด้วย โอ้โห มาอย่างเหนือ เพราะว่าคุณสมบัติค่า status เนี่ยมันต่างกันเห็นไหมลองสังเกต อันนี้ เก้าสิบห้า แปดสิบ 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 ลองมาสีส้มเห็นไหม เก้าสิบ หกสิบห้า มันจะประมาณนี้นะครับ แค่สีส้มยังไม่มีเลยสักตัว แต่เห็นก็มีคนมีแล้วนะ แต่น่าจะใกล้แล้วสำหรับอาฉวน น่าจะอีกประมาณเกือบๆอาทิตย์ หรือถ้าอย่างไงก็น่าจะไวกว่าหน่อยนี่ตีสัก สามสี่ วันผมน่าจะได้ตัวอาฉวนแล้วนะครับ ส่วนตัวเกี่ยวกับระบบใหม่ที่มาก็น่าจะไม่มีแล้ว เพราะว่าพอลงไปมันก็ต้องใช้เวลาในการ ลงคล้ายๆคล้ายๆตัว กำจัดปีศาจผีเนี่ยต้องใช้เวลาอีกแปดชั่วโมงเลยนะ หนึ่งชั่วโมงได้ประมาณสี่สิบเศษน่าจะใช่นะ เพราะว่ามันเขียนไว้อะ แหล่งผลิตแร่สี่สิบแล้วก็ทับชั่วโมงน่าจะหนึ่งชั่วโมงได้แค่สี่สิบน่าจะประมาณนี้นะครับ รางวัลก็ถ้าซื้อก็ค่อนข้างแพงเลยนะแปดชั่วโมงน่าจะได้แค่อันเดียว โอ้โห มีประกาศเหมืองด้วยนะ นี่นี่นี่แต่ผมคงไม่อะมีแบบเร่งรวดเร็วด้วยนะ นี่สามารถเร่งได้ใช้ทองในการเร่งได้นะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็จะมีจำนวนบอกไว้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ลองลองศึกษากันเอา ทุกครั้งที่ขุดเร็วจะได้รับผลึกการขุด สิบสอง ชั่วโมงราคา หนึ่งร้อย ทอง อืม ลองไหม เดี๋ยวผมจะลองทองให้ หนึ่งร้อย ทองอ่ะผมกดไปแล้วนะ ปรับ อ๋อ พอเร่งปุ๊บเป็นไงหัวเด้ง แป๊บเดียวได้มา สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าเราเร่งอีกอ่ะ อีก สองร้อย ทอง อ๋อ ถ้าเร่งไปเรื่อย ถ้าใครมีทองเยอะก็สามารถเร่งได้ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะ ผมน่าจะซื้อได้สองอัน ผมขอซื้ออาวุธกับหมวกเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าซื้อแล้วมันเอาไปทำอะไรได้นะ ลองเลยเราอะเราลองเลย เรามันแบบเรียลไทม์ ดูเช็คของในกระเป๋าดิ นี่มีมาแล้ว วิญญาณหมวกกับวิญญาณอาวุธนะ มันเอาไปทำอะไรได้วะ อาวุธ เดี๋ยวผมลองเข้ามาที่อาวุธ เปลี่ยนถอด มันก็ทำอะไรไม่ได้ เรื่องมันให้เอาไว้ใส่ตัวไหน อาวุธเทพป่ะ ฝึก ไม่มี อาวุธไหนวะเพื่อนๆซื้อมาแล้วอะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าเอาไปใส่ไหน หรือใส่สำหรับตัวเทพธิดา เพราะว่าน่าจะไปใส่ในเทพธิดาแน่เลย ก็ในนี้มันไม่มีอะอาวุธปกติที่ใส่อะ น่าจะเป็นเทพธิดา ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าไอตัวอันเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยในร้านค้าเนี่ยร้านค้าอัญมณีเนี่ยที่ผมซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย สมซื้อวิญญาณอาวุธกับวิญญาณหมวกไป แล้วมันเอาสามารถเอาไปทำอะไรได้ หรือมันเอาไปใส่ให้สำหรับตัวเทพธิดาหรืออะไรยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าครับแล้วถ้าใครจะเร่งก็สามารถเร่งได้เลยนะ ถ้าใครทองแบบทองเหลือๆกดตรงนี้นะเร่งเวลา เมื่อกี้ผมกดไปหนึ่งร้อยได้มา สี่ร้อยแปดสิบอัน เราก็ลงตัวเจ้าเหมือง เอ้ย เจ้าแห่งเหมืองทองไปแล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาลงดันเข้าเมืองกันต่อสักหน่อยดีกว่า มันก็น่าจะคล้ายๆกำจัดปีศาจอะผมว่านะ แต่ไอตัว วิญญาณอาวุธอะผมไม่รู้ว่ามันเอาไปใส่ตรงไหน แต่น่าจะถ้าเดานะ น่าจะน่าไว้ใส่ให้ตัวเทพธิดา เพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ไง เพราะว่าอาวุธที่เมื่อกี้เราเข้าไปมันก็ไม่มีอะ มีทางเดียวคือของเทพธิดาเลยนะ เดี๋ยวรอผมได้อาฉวนก่อนเดี๋ยวผมจะไปลองใส่ให้ดูน่าจะเร็วๆนี้นะครับ ก็ดีหน่อยระบบดันเข้าเมืองมามีให้สามารถกดข้ามการต่อสู้ได้ ก็ค่อนข้างไวหน่อย โอ้โหโคตรเท่อะตัวเนี้ย อื้อหือ พลัง โอ้โห ห้าร้อย ห้าร้อยเลยเหรอ อืมอ่ะแพ้ แพ้ก็ซื้อสิทธิ์ไป สามร้อย ไม่เอาเลยว่ะ ไม่กดข้ามเลยว่ะ เผื่อจะได้ดูด้วยว่าเราแพ้ทีมอะไร เราชนะอะไร เราจะได้พอเดาสถานการณ์ถูก อันนี้ตำนานไปได้อยู่ เออ ผมไม่รู้ว่าเขาแก้ระบบไอตัวบั๊กที่มันค้างไอตำราหยินหยางหรือยังนะ เพราะว่าตัวบัฟองค์เมียวแดงมันหายไป มีแค่ สีม่วงกับสีฟ้า ไอ้สีม่วงกับสีส้ม องค์เมียวอ่ะ เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวผมไปให้ดู ไม่รู้ว่าเขาแก้หรือยังนะ ผมก็แจ้งเขาไปแล้วนะ งานนี้แพ้ทีมตำนานยอมรับ เกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะมั่ง เราจะมาชนะอย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีใครเล่นกับเราด้วย แล้วก็ตอนนี้ผมว่าผมจะกลับมาเล่นเกมตัว Call of Duty แล้วนะ เมื่อก่อนผมก็เล่นเนี่ย แล้วก็หยุดเล่นไป พักใหญ่ๆเลย จนมาถึงซีซั่นสามอะ ผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกอะ จะกลับมาเล่นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเล่นไปจะมีคนดูเปล่า ถ้ามีคนดูก็จะอัดคลิป ถ้าไม่มีผมก็จะแค่เล่นปกติเฉยๆนะครับ แต่ถ้าให้ผมเติมซื้อนู่นซื้อนี่ผมไม่เติมหรอกนะ เราแค่แบบเล่นเอามันเฉยๆ จบแล้วจบแล้ว รับไป รับไป ไหนว่าตำราหยินหยาง เนี่ย เห็นปะมันบั๊ก มันมีแค่สีฟ้าสีม่วง สีส้ม สีแดงมันหาย แต่พลังลบเราไม่ลดนะ ไม่ใช่แบบพลังลบหายไป เอ้ยไม่ใช่ตัวองค์แมวแดงหายไปแล้วพลังลบเราลดนะ ไม่ลด แต่มันหายไป พอเราเราจะอัพอะผมอัพตัวองค์แมวสีแดงอยู่อะมันก็จะอัพไม่ได้ ก็ต้องรอ รอพูดง่ายว่ารอระบบเขาแก้ไข เกมนี้อัปเดตทีไร มีปัญหาทุกที ด่านถัดไป ผมเห็นเขาอัปเดตทีไรพอมันบั๊กปุ๊บพวกก็ไปคอมเมนต์โจมตีเขามีนู่นมีนี่ หาว่าทำมาเพื่อเอื้อใครไหม เกมไม่ใช่รัฐบาล ผ่านอีกแล้วผ่านอีกแล้ว เราก็ต้องเข้าใจเขาหน่อย บริษัทก็อาจจะไม่ได้ทำแค่เกมเดียว อาจจะมีหลายๆเกม เออ แต่ถ้าเขาทำทองเราหาย พลังลบเราลด อะไรเงี้ย เออ น่าจะไปต่อว่าอะไรเขามาก เขาไปทำนู่นทำนี่อะไร บั๊กเบิกอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเขาก็แก้ให้ มันไม่ได้เป็นทั้งตลอดเมื่อไหร่อ่ะ ขอแค่แจ้งเขา แต่บางทีอย่าไป โพสต์โจมตีเขามาก อืม ชนะไปได้ สามร้อยสิบเอ็ดล้าน สามร้อยสิบเอ็ดล้านแพ้ไปดิ ไปละ วันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ